สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นยี่ห้อหนึ่งนะครับตัวนี้ครับ เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์ยี่ห้อ Dibea D ห้าร้อย Turbo นะครับหรือหลายๆคนนะครับก็จะเรียกว่า Dibea D ห้าร้อย Turbo ก็ได้นะครับเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะครับว่ามันคือยี่ห้อเดียวกันนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นได้ทั้งหุ่นยนต์ที่สามารถกวาดพื้นดูดฝุ่นแล้วก็ยังสามารถถูพื้นได้อีกด้วยในตัวเดียวของมันเลยนะครับและนี่ก็เป็นเพียงไม่กี่รุ่นนะครับในตลาดที่เป็นรูปทรงแบบ D shape นะครับจุดเด่นๆของหุ่นยนต์ที่เป็นแบบ D shape นะครับก็จะมีใบพัดอยู่ตรงมุมของตัวเครื่องนะครับทำให้ทำความสะอาดในมุมต่างๆของห้องได้มากกว่าที่เป็นทรงกลมนะครับและในกล่องนะครับจะมีอะไรมาให้และฟีเจอร์เป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไป
Here we go.
ก็ในกล่องนะครับของตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นยี่ห้อ Dibea D ห้าร้อย Turbo นะครับก็จะมีแท่นชาร์จนะครับมีอะแดปเตอร์นะฮะแล้วก็มีรีโมทที่ใช้สำหรับควบคุมแล้วก็แปรงปัดฝุ่นนะครับที่มีให้มาสองคู่นะครับก็ไว้สำรองคู่หนึ่งนะครับเผื่ออุปกรณ์มันเสียหายนะฮะแล้วก็มีผ้าที่ใช้สำหรับถูพื้นนะครับที่เป็นผ้าแบบไมโครไฟเบอร์นะครับแล้วก็แผ่นกรองฝุ่นนะครับซึ่งตัวนี้เป็นแผ่นกรองฝุ่นแบบสองระดับตัว HEPA Filter นะครับแล้วก็ตัว Pro Filter นะครับที่สามารถกรองฝุ่นได้ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนเลยและในส่วนของด้านบนของตัวเครื่องนะครับก็จะมีแค่ปุ่มเดียวนะครับก็ใช้สำหรับเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่มสำหรับ start ในการสั่งงานนะครับคำสั่งนอกเหนือจากนั้นนะครับก็สามารถสั่งงานผ่านรีโมทนะครับหรือจะโหลดแอปพลิเคชันมาไว้เพื่อใช้ในการสั่งงานก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้มีถังเก็บฝุ่นถึง สี่ร้อย มิลลิลิตรเลยทีเดียวซึ่งใหญ่มากๆเพียงพอที่จะทำความสะอาดห้องได้ทั้งห้องนะครับและในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะมีแปรงปัดฝุ่นที่อยู่ตรงมุมของตัวเครื่องทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับส่วนตรงกลางก็เป็นรูสำหรับใช้ในการดูดฝุ่นนะครับทางท้ายของตัวเครื่องหรือทางด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับถูพื้นนั่นเองนะครับสามารถใส่น้ำได้หรือจะใส่น้ำยาทำความสะอาดบ้านเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟีเจอร์กันบ้างนะครับว่าตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Dibea D ห้าร้อย Turbo ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นยี่ห้อนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่เป็นระบบแบบ Hybrid นะครับที่ใช้ระบบ D-Slam สองจุดศูนย์ นะครับที่สามารถทำความสะอาดได้ครอบคลุมได้ทั่วทั้งห้องสองนะครับตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Dibea D ห้าร้อย Turbo ตัวนี้ครับก็สามารถทำความสะอาดได้ครบนะไม่ว่าจะเป็นการกวาดการถูหรือจะเป็นการดูดฝุ่นนะครับครบครันในแบบเครื่องเดียวเลยครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับตัวนี้มีความบางเพียงแค่ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้นเองนะฮะสามารถทำความสะอาดใต้โต๊ะใต้เตียงหรือใต้ตู้อะไรก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมว่ามันค่อนข้างเล็กกว่ารุ่นอื่นๆในท้องตลาดนะครับอย่างที่สี่นะครับมีเทคโนโลยีนะฮะที่เสริมพลังการดูดฝุ่นถึง หนึ่งพัน
คีเอ
อ่า แถมยังใช้มอเตอร์ที่มีขนาดเล็กนะครับทำให้เสียงในการทำงานนะค่อนข้างเบานะครับแล้วประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็อย่างที่ห้านะครับตัวนี้นะครับสามารถตั้งเวลาควบคุมเวลาการเปิดการปิดหรือการสั่งงานได้นะครับว่าเราอยากให้ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทำงานช่วงเวลาไหนนะครับตอนช่วงที่เราไม่อยู่บ้านระหว่างที่เราออกไปทำงานกลับมาสามารถสั่งการได้ทั้งหมดเลยนะครับผ่านแอปพลิเคชันอ่าอันนี้ผมว่าค่อนข้างเจ๋งเลยเหมาะสำหรับคนยุคปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับข้อหกนะครับตัวนี้เมื่อทำความสะอาดเสร็จหรือแบตเตอรี่กำลังจะหมดนะครับตัวนี้สามารถกลับแท่นชาร์จได้เองนะครับแล้วก็อย่างที่เจ็ดนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาถึง สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับที่สามารถทำงานได้สูงสุดถึง สอง ชั่วโมงทำให้มั่นใจได้เลยนะครับว่ามันสามารถทำงานได้ทุกส่วนทุกมุมของห้องโดยที่แบตเตอรี่มันยังเหลือใช้งานได้อีกนะครับซึ่งตัวนี้นะครับยังเพิ่มฟีเจอร์อีกสี่ระบบเข้ามาให้นะครับซึ่งระบบแรกนะครับก็จะช่วยแก้ปัญหาเวลาที่ทำความสะอาดผ่านพวกสายไฟหรือสายชาร์จที่อยู่ตามพื้นนะครับที่เราวางทิ้งไว้ตัวนี้ก็จะช่วยแก้ไม่ให้เกิดการพันกันนะครับทำให้ตัวแปรงของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้หลุดออกมานะครับแล้วก็ระบบที่สองนะครับตัวนี้ยังสามารถทำงานบนพื้นพรมนะครับหรือพื้นต่างระดับที่มีความสูงได้ถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรเลยนะครับอ่ะแล้วก็ระบบที่สามนะครับมีเซ็นเซอร์สำหรับกันชนนะครับที่จะลดปัญหานะครับของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ที่จะทำให้เฟอร์นิเจอร์ของเราเป็นรอยตัวนี้เจ๋งมากๆนะครับสำหรับใครที่มีเฟอร์นิเจอร์ในห้องเยอะนะครับแล้วก็ระบบที่สี่นะครับระบบสุดท้ายนะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์สำหรับการกันตกด้วยเราไม่ต้องห่วงเลยว่าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับทำความสะอาดอยู่นะครับแล้วจะเกิดตกบันไดลงมานะครับทำให้เกิดความเสียหายได้ในส่วนของการควบคุมตัว robot นะครับเราก็สามารถทำได้สองวิธีนั่นคือควบคุมผ่านตัวรีโมทนะครับแล้วก็ควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับซึ่งการควบคุมผ่านแอปพลิเคชันก็ไม่ได้ยากนะครับก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับอ่าพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บครับก็จะมีตัวให้เลือกนะครับก็ add อะไรให้เรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นตัว robot ของเราขึ้นมานะครับก็กดเข้าไปนะฮะก็จะมีการสั่งงานได้นะครับก็จะมีโหมด strong ที่จะสามารถทำให้ดูดฝุ่นได้แรงขึ้นแล้วก็ทำความสะอาดได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวธรรมดาตัว normal นะฮะสามารถทำความสะอาดแบบกลางๆนะครับแล้วก็มีในโหมดของโหมดเงียบนะครับทำให้ robot ของเราแบบไม่ต้องส่งเสียงเยอะนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของโหมด auto นะครับที่อยู่ตรงนี้นะฮะก็ให้มันทำความสะอาดตัวของมันโดยอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวของอ่าโหมด spot ก็คือให้ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเรานะครับทำงานแบบเฉพาะจุดให้จุดๆนั้นที่เราเน้นความสะอาดเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ตัว homing ก็คือการให้ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเรานะครับเดินทางกลับตัวที่แท่นชาร์จของเรานะครับต่อไปก็จะเป็นการอ่า first robot นะครับก็คือพอเรากดปุ๊บตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราก็จะส่งเสียงนะครับว่าฉันอยู่นี่แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็สามารถดูได้นะครับว่าเราจะ add ให้มันสามารถทำงานช่วงเวลาไหนบ้างนะครับแล้วก็ให้ทำงานวันไหนกี่โมงอันนี้เราก็สามารถเพิ่มได้นะครับต่อไปก็เป็น map นะครับที่เป็นห้องของเราที่ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทำความสะอาดนะครับว่าห้องของเรา หุ่นยนต์ตัวนี้ทำความสะอาดไปแล้วยังไงบ้างนะครับ ครบยังต่อไปก็เป็นการ record นะครับ ก็คือจะบันทึกเวลาทั้งหมดเลยที่ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราทำงานนะครับ ว่าทำงานกี่นาทีอ่าเป็นพื้นที่กี่เอเคอร์กี่ area อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ setting นะครับ ก็เราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะเปิด sound ไหม volume เท่าไหร่นะครับ แล้วหรือจะเปลี่ยนภาษาก็ได้นะครับ ในการควบคุมก็สามารถทำได้เหมือนรีโมทเลยนะครับ แอปพลิเคชันก็ประมาณนี้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ เจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของอ่า Dibea นะครับ ตัว ดี ห้าร้อย Turbo ตัวนี้ ถือว่าเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตามท้องตลาดอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่บวกกับรูปทรงที่เป็นแบบ D shape แล้วนะฮะทำให้เกิดการคล่องตัวนะครับในการทำความสะอาดได้ดีกว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นยี่ห้ออื่นๆนะครับ และอีกหนึ่งความเจ๋งของมันก็คือเสียงที่เวลามันทำความสะอาดมันจะมีเสียงที่เบานะครับทำให้ไม่รบกวนเราเลยนะครับ ก็สำหรับราคาของตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ยี่ห้อของ Dibea ดี ห้าร้อย Turbo ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ผมดูในเว็บไซต์มานะฮะสำหรับในช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada อันนี้แน่นอนว่ามันมีส่วนลดตามเทศกาลนะครับสำหรับการรับประกันนะครับ ตัวนี้รับประกันที่ตัวเครื่อง หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่รับประกันถึง หก เดือนเลย ตัวนี้นะครับรับประกันจาก Dibea Official Thailand โดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของอะไหล่เลยนะครับ มีเปลี่ยนมีซ่อมให้อย่างแน่นอนนะฮะ ก็สำหรับคนที่ชอบการใช้งานที่แบบไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ราคาไม่สูงครับ ไม่ถึง หมื่น บาท ผมว่าตัว Dibea ดี ห้าร้อย Turbo ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการหุ่นยนต์ดูดฝุ่นไปใช้ที่บ้านนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ครั้งหน้ามีอะไรมารีวิวให้ได้ชมให้ได้ฟังอีกก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก๊อฟนะครับก็ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance.